สำหรับคลิปนี้นะคะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็น Valkyrie นะคะ เป็น สอง สีเลยนะ Fire and Ice Valkyrie ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ นี่เลยชิ้นนี้นะคะแจกด้วยกันทั้งหมด หมื่น ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Punch Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาในแบบแล้วเนี่ยทางด้านบนของจอนะจะมีเป็น Free Limited UGC นั่นเองนะคะสำหรับ quest เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม อย่างให้เราทำกันนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเอาชนะ Buff Noob Boss ในโลกที่หนึ่งเนี่ยให้ชนะ หนึ่ง ครั้งค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นการเอาชนะ Cowboy Boss ในโลกที่สองเนี่ยให้ชนะ หนึ่ง ครั้งค่ะ ส่วน quest สุดท้ายนะคะขึ้นอยู่กับว่าของแต่ละคนเนี่ยไปถึงโลกไหนแล้วนะ อันนี้เนี่ยก็จะต้องเอาชนะนะคะเป็นบอสของโลกนั้นๆเนี่ยให้ได้ หนึ่ง ครั้งนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าทำสำเร็จนะคะเราเป็น หมื่น คนได้เนี่ยก็สามารถมากดปุ่มนะคะคำว่าเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ ก็ยังไงนะคลิปนี้ก็มีเพียงนี้นะยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ